เมนูออกกาครับพี่น้องมื้อนี้ในวันที่เร่งด่วนต้มยำมาม่าหมูสับนี่ วัตถุดิบหลักๆนะครับ ก็จะมีมาม่านะครับ เต้าหู้ไข่หมูสับแล้วก็ไข่ไก่ครับ เครื่องพร้อมเรามาเริ่มเฮ็ดกันเลยครับ ตัวนี้รากผักชี หมูสับนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่เครื่องปรุงเข้าลงไปเลยครับ แล้วก็น้ำตาล น้ำปลาครับ พริกเผาครับ เต้าหู้ไข่ใส่ลงไปเลยครับ ตอกไข่ตามใส่2หน่วยครับ แล้วก็ตามด้วยเส้นมาม่าครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม มาม่าต้มยำหมูสับนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับ มาแซ่บๆนำกันได้บัดนี้ครับผม เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับ เมนูต้มยำมาม่าหมูสับ มาแซ่บๆนำกันครับ ผมบีบบักนาวใส่อีกสักหน่อยหนึ่ง อุ้ยแบบเครื่องเน้นๆเลยครับพี่น้อง อุ้ยนะครับ ควนห่วยๆเลย หนาวๆกินเมนูสดน้ำมันฮ้อนมาได้มาได้บัดนี้ครับพี่น้อง แซ่บๆนำกัน นะ เบิ่งตัวนี้ อุ้ยฮ้อนครับ ไข่2หน่วยมาม่า2ห่อ ไข่ครับ เต้าหู้ครับ นี่ครับ <coughs> ไข่ครับ ฮ้อน แซ่บ ส่ำนี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ